ค่ะวันนี้มาร่วมงานอมรินทร์เอ็กโปเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากๆ
สนุกใช่สนุกมากๆเลย
สนุกมากเพราะว่าเออรู้สึกว่าได้เห็นทั้ง fan girl แล้วก็ fanboy ด้วยใช่ไหมเออแล้วก็แล้วก็ขึ้นต่อจากวงบอยแบนด์เหมือนกันเออ
ใช่แล้วก็งานวันนี้ก็ต้องบอกว่าน่าเดินมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพวกเราอะยังไม่ได้มีโอกาสได้เดิน วันนี้ก็มาโชว์ก่อนแต่ว่าเสร็จจากนี้ก็คือต้องไปเดินเที่ยวแน่นอน
เพราะว่างานน่าเดินมากดูแบบมีหลากหลายโซนเนาะ
มีเรียกได้ว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเลยนะคะ
แล้วอย่างนี้มีเล็งอะไรไว้ไหมมีคิดไว้ในใจไว้ว่าจะอยากเดินโซนไหนอะไรอย่างเงี้ย
อยากเดินบ้านและสวนแล้วก็โซนต้นไม้ค่ะ
ใช่เดินโซนต้นไม้เหมือนกันใช่
อยากไป
feel แบบสายแคมป์แคมป์
อ่าอันนี้ปักหมุดตั้งแต่ในห้องซ้อมแล้ว
ใช่เห็นเห็นมีแบบว่ามุมที่ให้ถ่ายรูปด้วย
ใช่ใช่ใช่
แบบสวยๆเขาจัดสวยมาก
สวยมาก
ใช่เลยอยากไป
อยากไปมากสวยมาก
ฝั่งฝั่งนี้
ก็น่าจะเป็นโซนดอกไม้ค่ะโซนขายแบบต้นไม้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าสวยแล้วก็เอาไปจัดบ้านได้ด้วย
ค่ะจริงๆหนูก็เล็งเล็งจุดที่เขาแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเตรียมไว้ให้แบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยหนูก็แบบใส่ชุดสีเขียวมาเลยค่ะหนูพร้อมมากเลยค่ะไปถ่ายโซนนั้นแน่นอนค่ะ
แล้ววันนี้อ่าถ้าเป็นไปได้เลือกสักอ่าของสักหนึ่งอย่างนะคะที่อยากจะซื้อควรจะเลือกอะไร
เอาต้นไม้แล้วกันค่ะ วันนี้รู้สึกอยากได้ต้นไม้กลับบ้าน
เห็นเห็นพี่ทีมงานของเราก็ซื้อต้นไม้ไปแล้วหนึ่งต้น
ไปซื้อเร็วมาก เดินกลับมาพร้อมกับต้นมะลิ
ต้นมะลิ
ใช่แล้วก็เลยเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากเอากลับบ้านบ้างค่ะ
ของหนูก็จะเป็นโซนหนังสือละกันค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากไปแบบแวะเอาหนังสือใหม่ๆกลับบ้านซะหน่อยเล่มสองเล่มอะไรอย่างงี้ใช่
ของหนูอยากปลูกต้นกระบองเพชร
พี่ปลูกนะ
เป็นแคคตัสน่ารักมาก
อันเท่านี้แบบใหญ่มาก
ใช่น่ารักมาก
ไปเดินดู
อยากลองเหมือนกันค่ะ
หนูก็ตามสไตล์ค่ะ เต็นท์แล้วกันค่ะ
เราจะเอาเต็นท์กลับบ้านเลยเหรอวันเนี้ย
เอาเต็นท์กลับบ้านมันพับได้มันพับได้ของหนูก็น่าจะเอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเออเตียงนอนกลับบ้านไปเลยเอากลับบ้านไปเลย
จะได้นอนเพียงพอใช่ไหม
ใช่เพราะที่นี่มีแต่เตียงคุณภาพเท่านั้นเลย
เหมือนกันค่ะอยากได้เตียงเพราะว่าตอนเดินผ่านห้องน้ำคือหนูเล็งแล้วหนูเห็นพี่เขานอนแบบนอนยาวเลยแล้วแบบนอนจริงจังแล้วหนูรู้สึกว่ามันน่าจะแบบ
เราต้องไปทดลองลองนอนได้
นิ่มมากเลย อยากได้เลย
อยากให้เชิญชวนแฟนคลับมาร่วมงาน
น้องเอิร์ธ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ Amarin Expo นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด นะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก แล้วเนาะ ก็อีก สอง วันก็มาร่วมสนุกกันได้นะคะ มาซื้อของกันได้นะ
อ่าโชว์วันนี้เพลงเอ่อเด็กดื้อใช่ไหมวันนี้เป็นแบบโชว์ stage แรกๆเลยไหมคะ
ก็ครั้งนี้ก็เป็น stage ที่สองของพวกเรานะคะ หลังจากเป็น stage แรกผ่านไปก็เป็น stage ที่สองของเราก็ตื่นเต้นน้อยลงแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ เป็นเกียรติมากๆที่ทาง Amarin Expo นะคะเชิญพวกเรามาค่ะ
แล้วกระแสตอบรับเพลงเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะจริงๆแฟนคลับก็เหมือนไม่ได้คาดหวังว่าเราจะออกมาในลุคที่แบบว่าสวยแซ่บหรืออะไรกันขนาดนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนเราปิดเงียบด้วยเรื่องสีผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่อง costume ต่างๆ รวมถึงเพลงด้วยที่เราก็มีการนำภาษาอีสานเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในเพลงในเพลงนี้ค่ะ คิดว่าแฟนคลับก็น่าจะชอบกันแล้วก็คอมเมนต์ก็แบบว่าบอกว่าเอออยากฟังเพลงต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเร็วๆนี้เราก็จะมีเพลงต่อไปด้วยค่ะยังไงก็อยากให้ทุกคนเออรอฟังเพลงต่อไปของเราด้วยค่ะ ว่าจะเป็นในแนวทางไหน
spoil ได้ไหมคะแบบผลงานเพลงต่อไป
ต้องให้ต้องให้ต้องให้สองคนนี้เลย
เออ spoil อะไรดีอ่ะ
ก็
มันก็จะแตกค่อนข้างแตกต่างกับเพลงแรกอะค่ะ คือเพลงแรกเป็นแนวแบบลูกทุ่งอีสาน อี ดี เอ็ม เนาะ ก็จะแบบอาจจะ
อุ๊ยอุ๊ย
แซ่บๆอ่ะเพลงไม่เพลงที่สองก็ยังมีความเป็น
อุ๊ยอุ๊ย spoil ว่าไม่เหมือนเพลงแรก
ต้องแล้วเพลงที่สองก็ยังมีความเป็น character ของ eRRA อยู่
แต่ว่า
แต่ก็เป็น eRRA ในรูปแบบอื่นๆ ก็ยังไงก็อยากให้ติดตามค่ะ
ก็คือยังแซ่บอยู่ใช่ไหม
ก็ยังมีค่ะ เพราะ character ของเราก็เป็นสาวแซ่บเออ
ท่าเต้นอะไร
อุ้ย
ก็ต้องรอติดตามค่ะ
ยังต้องไปก่อนยังต้องไปก่อนยังอยู่ในขั้นตอนผลิตเนาะ
ใช่
เออก็ฝากแฟนๆ ติดตามผลงานกันต่อไปค่ะว่าซิงเกิลสองจะมาตอนไหน ซึ่งบอกได้เลยว่า
ไม่ไม่ช้าไม่นาน
ไม่ช้าก็เร็ว
ไม่ช้า
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ช้าเกินรอใช่ ไม่ช้าไม่ช้าก็เร็วเอ๊ะ ไม่ช้าเกินรอแน่นอนค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะถูกใจแฟนๆ น่าดูเลย ใช่ ฝากด้วยนะคะ
แล้ว eRA จะยังมีแบบว่ากิจกรรมที่แบบว่าร่วมกับแฟนคลับอะไรอย่างนี้อะไรอีกไหมคะในเรา
อ่าเรียกได้ว่ามีแน่นอนค่ะ แบบว่าอย่างเราก็จะจัดคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าเห็นบ่อยๆ ใช่
ก็อาจจะมีไปขึ้นโชว์ไปร่วมงานเนี้ยค่ะ ถ้ามีซิงเกิลที่ สอง ก็เดี๋ยวก็จะมีการโปรโมทอยู่แล้ว เดี๋ยวก็จะไปตามที่ต่างๆ ก็อยากให้ทุกคนติดตามทางแฟนเพจของพวกเรา
จะมีกิจกรรมให้แฟนคลับแบบร่วมสนุกกันอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็จะมีของรางวัลแจก
ใช่ค่ะ
challenge ต่างๆ อะไรประมาณ
แล้วก็ได้รับ merchandise จากพวกเราไปสินค้าเป็นรับรางวัลกลับบ้านไปค่ะ
นอกจากผลงานเพลงแล้วก็เพิ่งออกคอนเทนต์มาใช่ไหมเอ่ยอีล่าม่วนจอยใช่ไหมคะ
อ๋อ ที่เป็น อี พี
ก็สามารถรับชมได้ทาง YouTube นะคะ ตอนนี้ก็ อี พี แรกมาแล้ว เห็นแฟนคลับแบบว่าเมนต์กันบอกว่า เฮ้ยแบบตัดต่อสนุกมากเลย แล้วก็แบบไม่คิดว่าน้องจะแบบกล้าทำนู่นทำนี่อะไรกันขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าเหมือนมันจะมี mission ต่างๆ ให้พวกเราได้ทำกันบอกเลยว่าโหดมันฮาสุดๆเลยค่ะก็ไปติดตามได้ใน YouTube นะคะ search ว่า ไอ ดี พี ดี ดอท เรคคอร์ด เนาะ
เติม S
ใช่ค่ะเติม S ด้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้ อี พี สองเราจะได้ชมเมื่อไหร่อุ้ยไปถ่ายมาหรือยังก่อน
ใช่แล้ว
แต่ว่ามัน
มันเหมือนเรียลลิตี้เหมือนกันนะตอนนั้น แบบไปผจญภัยกันอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเก็บเรื่องราวออกมาตัดให้ยังไงก็รอติดตามชมได้ทางช่องทาง YouTube นะคะ
spoil ได้ไหมว่าเราจะได้เห็นอะไรใน อี พี สองไหม
จริง ๆ อี พี หนึ่งอ่ะเขาก็หลุด อี พี สอง มาบ้างแล้ว ว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้น
ทิ้งปมไว้
ทิ้งปมเอาไว้ให้พวกเราแก้ใน อี พี สอง
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่เราแบบข้ามก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดบางอย่างเยอะเหมือนกันค่ะ ก็อยากให้แฟนคลับไปแบบลุ้นว่ากว่าจะมาเป็น eRA ของพวกเราแบบต้องผ่านอะไรมาบ้าง
ทำอะไรมาบ้างใช่ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวฝากผลงานแล้วก็เชิญชวน
ค่ะก็ขอฝากเพลงล่าสุดของ eRAA ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าเด็กดื้อนั่นเองค่ะ สามารถรับฟัง M- รับชมแล้วก็รับฟัง เอ็ม วี นะคะ ได้ที่ YouTube Independent Records นะคะ แล้วก็ข่าวสารอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Instagram Twitter ไอ จี เอ๊ะ TikTok ค่ะ ไอ ดี พี ดี ดอท เรคคอร์ด เติม S ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะฝากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ